สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน สวัสดีคุณพ่อทุกท่านนะครับ ผมยังกับผมเจเจนะครับผม อ่าก่อนนี้นะครับฝากอาจารย์กดไลค์คอมเมนต์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้เจเจด้วยเด้อครับผมอาจารย์ มื้อนี้เจเจจะมาอ่ารีวิวเพนียดนะครับผมอาจารย์มีเพนียดค้อนบนคอดกลางแล้วก็ดอกบัว ค้อนบนดอกบัวเอ็นหลังนะครับผมแล้วก็เชือก นำนะครับผมโอเคครับไปรับชมกันเลย <coughs> นี่นะครับอาจารย์สำหรับตัวตนเพนียดค้อนบน ค้อนบนเครื่องเกี่ยวนะครับอาจารย์อันนี้ค้อนบนทรงธรรมดาเครื่องเกี่ยวนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมอาจารย์รุ่นใหม่นี่จะเป็น เหล็กตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับผมเหล็กดิบเหล็กตันนะครับผมอ่า ประมาณนี้นะครับผมเครื่องเกี่ยวนะครับอาจารย์ใบนี้ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมอันนี้ยังพอได้พ่นสีดำด้านนะครับผมอาจารย์การโคสปริง ประมาณนี้นะครับผม ท่านได้จัดระเบียบนะครับอาจารย์เอามารีวิวก่อนนะครับผม ค้อนกะ นิ่มนะครับอาจารย์ดึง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 นะครับผม โอเคนะครับอาจารย์สัดส่วนครับขั้นฝาดยาวรุ่นใหม่นี่ขั้นฝาดจะยาวอยู่ประมาณขั้นสี่สิบแปดนะครับอาจารย์สี่สิบแปด สี่สิบเก้านะครับผมประมาณนี้นะครับผม กว้างนี่ก็สามสิบซ้ำเก่านะครับอาจารย์สูงยี่สิบสองนะครับผมสูงหมายถึงว่ากระโจมนี่สูงยี่สิบสองนะครับ แล้วก็ภาพรวมนะครับผมเนี่ยตั้งแต่นี้มาสามสิบนะครับผมอาจารย์ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับผม ภาพรวมความยาวนะครับอยู่ประมาณเก้าสิบนะครับอาจารย์อ่าเฮ็ดสั้นลงมากกว่าเก่านะครับผมเพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่มักยาวนะครับผมสำหรับนี้อันนี้ก็เป็นประตูข้างคือกันครับอาจารย์ ประตูข้างเหมือนเดิมนะครับผมนี่ ตูดก็จะเป็นแบบรุ่นสมัยใหม่แล้วครับอาจารย์นี่ นะครับผมตูด อ่า นะครับผม ปึ๊บ กับประมาณนี้นะครับอาจารย์แบบนี้จะอยู่ที่สิบเอ็ดใบแดงรวมส่งแบบโอนนะครับปลายทางจะได้เพิ่มเหมือนเดิมครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอเคไปเบิ่งใบต่อไปกันเลยครับครับผมอาจารย์อันนี้จะเป็นใบที่สองนะครับผมอันนี้จะเป็นเอ่อ คอนบนทรงดอกบัวเอ็นหลังสี่ทีนะครับผมอาจารย์อ่า ที่กับบอแมนที่แบบจัดๆนะครับผมอ่าที่กับกับกาว่านกหัวนกออกมาได้นะครับผมอาจารย์ นี่นะครับผม ก็ว่าหัวนกออกมาได้นะครับผมจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม การโคจสปริงของเฮากับประมาณนี้ครับผมอาจารย์ เฮึบ ใน อันนี้บอได้พ่นสีคือกันนะครับผมอาจารย์ข้างในจะเป็น ไม้สแกแบบว่าเอาไปเอาเหล็กไปอันเอาไปเขาเรียกเนี่ยเหล็กไปพันเอานะครับผมสองเดือนครับอาจารย์สองเดือนได้ซ้ำนั่นนะครับผม เวลาสองเดือนได้ซ้ำนั่นโอ้ โอเคนะครับผม อ่า ค้อนก็ สวยๆนะครับอาจารย์ผู้ลางคนก็มักแบบ เหยียดๆลงมางอเนี่ยนี่นะครับผมใบนี้เป็นตะหมานสำหรับผมค้อนก็นิ่มๆครับผม ใบนี้เป็นตะหมานแห้ง มันแบบแบบสีแบบผมมักเลยนะฮะเนี่ยนี่ ประตูกับประตูข้างครับผมอาจารย์ เอ่อ ปึ๊บ นี่นะครับผมประตูข้างนะครับผมอาจารย์ กว้างสามสิบคือกันครับผมสูงยี่สิบห้าครับผมนี่ปลายมาปลายมันนี่จะยี่สิบห้านะครับผมส่วนภาพรวมสูงนี่มานี่อ่า สามสิบเหมือนกันนะครับผมอาจารย์ขั้นฝาดยาวอยู่ประมาณสี่สิบ สี่สิบแปดเนี่ยนะครับผมสี่เจ็ดสี่แปดเนี่ยนะครับอาจารย์ อ่า โอเคครับ อ่าตอนนี้เพิ่นกับพรีเซนเตอร์เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับผมอ่า เพิ่นยังเพิ่นเพิ่นยังก็เจาะไอ้ใส่หนึ่งสองสามนะครับผมลวดหน้าซ่านนะครับผมเพิ่นกำลังแต่งกำลังมัดกำลังตัดได้อยู่นะครับผมพรีเซนเตอร์นะครับ อันนี้คือหน้าสดนะครับน้ำบ่ทันได้อาบสามมือแล้วนะครับผม เขียวบ่แปรงสองมือนะครับผมเรียกว่ามันในข้าวโพดแล้วครับอาจารย์ วาเรียนวาเรียนซื้อนะครับผมนี่นะครับผมการโค้ชสปริงของเรา แนะนำให้อาจารย์หยอดน้ำมันด้วยครับผมถามมันฝืดนี่อันนี้ผมก็หยอดแน่อยู่นะครับผม แนะนำว่าให้หยอดน้ำมันล้อเลื่อนนะครับผมอาจารย์ อันนี้จะเป็นระบบใยนะครับผมอาจารย์ระบบใยเด้อ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนที่มันเสร็จนะครับผมคัดบ่ฝ่าไปส่งก่อนนะครับอาจารย์แม่นว่าครับพี่เตอร์ นี่นะครับอาจารย์สำหรับชุดผูกขาสองชุดนี้จะไปอุบลกับศรีสะเกษนะครับผม อ่าเส้นหนึ่งจะไปอุบลเส้นหนึ่งจะไปศรีสะเกษนะครับผมอ่าก็ยังเหลืออีกหลายอยู่นะครับอาจารย์ นี่ตลอดนะครับผมขออภัยนะครับอาจารย์มือดำนิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับ เบิ่งคักๆเลยนะครับผมอ่า ครบเซตเส้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมค่าส่งห้าสิบบาทต่อครั้งนะครับผมอาจารย์ อ่า ลูกหมุนครับผมลูกหมุนจะเป็นประมาณนี้ นี่เลยนะครับ อ่าโฟกัสหน่อยดิล่ะนี่นี่ครับผม ลูกหมุนจะเป็นแบบนี้นะครับผม ตะกั่วนะครับ เอ่อตะกั่วก็ทั่วไปนะครับผม ลูกปัดมินิมอลนิดนึงนะครับอาจารย์น่ารักน่ารักนะครับผม โอเคนะครับผมเฉพาะสายหนาเส้นละหกสิบนะครับผมอาจารย์ครบเซตพร้อมใช้เส้นละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมใครสนใจก็ลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับผมโอเคครับ